สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Puffin House Review นะครับผมวันนี้ผมอยู่กับเป้ของ Kelty นะครับ ตัวนี้นี่ที่ชื่อว่า Redwing 44 Tactical นะครับผมที่มันเป็น Technical เนี่ยเพราะมันใช้ในด้านการทหารนะครับ เพราะฉะนั้นสีมันก็เลยจะออกเป็นสีเสื้อทหารนิดนึงเป็นสีกากีนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันโดยรอบของตัวกระเป๋า Redwing 44 Tactical กันดีกว่านะครับมาดูที่ระบบหลังกันก่อนครับ ตัวเป้ Redwing 44 Tactical เนี่ยตัวนี้จะโชว์ตัวเหล็กเลยที่เป็นโครงเหล็กนะครับก็จะเป็น T-bar นะครับเป็นแบบนี้เป็นลงไปแล้วก็เป็นตัว T แบบนี้นะครับตรงด้านหลังเนี่ยก็จะมีฟองน้ำใหญ่ๆนะครับอยู่ 5 จุดนะครับก็คือจุดนี้แล้วก็2อีก 4 ก้อนตรงช่วงนี้นะครับตัวสายสะพายเนี่ยเป็นฟองน้ำที่ค่อนข้างหนาเลยนะครับตัว belt เนี่ยก็จะไม่มีกระเป๋าช่องด้านข้างนะครับแต่จะมีเหมือนกับที่เกี่ยวพวก carabiner คล้องใส่ของนะครับผมหรือว่าใส่พวกซ็อกเก็ตสำหรับส่วนกระสุนปืนหรือ magazine ปืนสำหรับทหารนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เป็นช่วงรับสะโพกที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับแล้วก็นุ่มสบายมากนะครับผมมีที่คาดอกนะครับผมที่เป็น buckle เนาะก็สามารถล็อกแล้วก็อยู่ในช่วงหน้าอกได้นะครับตรงนี้เป็นยางยืดนะครับเอาไว้เหน็บวอกกี้ทอกกี้ได้นะครับผมบางคนเนี่ยเขาก็จะเหน็บวอกกี้ทอกกี้ไว้ตรงนี้แทนเพราะว่าเวลาพูดมันก็สามารถกดแล้วก็พูดได้เลยนะครับตัวด้านหน้าของกระเป๋าเนี่ยมี handle grip ขนาดใหญ่นะครับผมแล้วก็มีซ็อกเก็ตที่เอาไว้ใส่ของเพิ่ม ด้านล่างของตัวกระเป๋าตรงนี้มีที่ให้ใส่ซ็อกเก็ตเพิ่มเพียบเลยนะครับสำหรับใส่อุปกรณ์ของทหารนะครับผมด้านข้างตรงนี้นะครับเป็นช่องเก็บของซึ่งมีขนาดพอประมาณนะครับมีทั้ง2ฝั่งนะครับผมตรงนี้เป็นที่ใส่ขวดน้ำนะครับก็สามารถใส่ขวดพวก 1.5 ลิตรได้นะครับผมช่องด้านหน้าตรงนี้นะครับเมื่อเปิดออกมานะครับผมก็จะเป็นช่องเก็บของไซส์ขนาดกลางๆนะครับตรงนี้เนี่ยลึกลงไปข้างล่างเลยนะครับมีที่เหมือนเป็นซ็อกเก็ตใส่ของ 3 ช่องนะครับคล้ายๆปากกาช่องที่เป็นช่องซิปตะข่ายนะครับแล้วก็ช่องตรงนี้นะครับผมตรงนี้ใส่พวงกุญแจได้แล้วตรงนี้เป็นช่องเก็บที่เป็นผ้ากำมะหยี่นุ่มๆนะครับกันการเป็นรอยเช่นการใส่แว่นตาไว้ข้างในนี้นะครับผมช่องหัวด้านบนตรงนี้นะครับเป็นช่องเก็บของขนาดใหญ่กินพื้นที่หัวหมวกทั้งหมวกตรงนี้เลยนะครับผมช่องเมนหลักพอเปิดออกมานะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นแผ่นเหมือนคล้ายๆตัวรับตีนตุ๊กแกขนาดใหญ่นะครับตัวนี้ใส่โน้ตบุ๊กได้นะครับขนาด15 นิ้วก็ใส่ได้นะครับผม เป็นแบบนี้นะครับแบบนี้เลยนะครับผมตัวนี้ยังใส่โน้ตบุ๊กได้อยู่เพราะว่าด้วยความที่หลังเป็น T-bar ครับมันไม่ได้ดันตัวโครงหลังมากเพราะนั้นทำให้กระเป๋าไม่ได้งอนะครับก็ใส่โน้ตบุ๊กได้แล้วก็ถ้าเป็นคนที่ใช้ท่องเที่ยวครับเปิดออกมาแบบนี้ก็สะดวกสบายในการหยิบของง่ายต่อการเดินทางนะครับผมถ้าชอบและถูกใจก็สามารถมาลองได้ที่ร้าน The Puffin House นะครับร้าน The Puffin House เนี่ยอยู่ที่ BTS โพธิ์นิมิตรทางออกที่1นะครับหรือว่าถ้าใครไม่สะดวกเนี่ยสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลที่อยู่ทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผม ถ้าไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ